แต่ลาฟาเอลซันหรือว่าเหงียนซวนเซินตีลังกาโอ้โห เกมนี้โชว์ครับบอกว่าจะแฮตทริกแต่ที่สำคัญตอนนี้แฮตทงแฮตทริกอย่าพึ่งขอโชว์ก่อนโอ้โห แต่มันก็จะมีจังหวะที่ต้องบอกว่า Merry Christmas Jingle on the way นะฮะนาทีที่ยี่สิบสองเกือบนะแค่เกือบนะครับเกือบมอบของขวัญให้เพราะว่าแนวรับของเวียดนามเนี่ยคืนหลังมานะครับแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยโอ้โห เตะบอลเกือบไปครับเตะยังไงไม่รู้ไม่ดีครับโอ้โหบอลแป๊กๆเกือบเข้าประตูตัวเองนะฮะสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาคุยกันหลังเกมหน่อยดีกว่านะครับคู่ระหว่างสิงคโปร์กับเวียดนามเนี่ยต้องบอกนะครับว่าโอ้โหแฟนบอลเนี่ยเข้ามาดูกันแบบเต็มความจุของสนามนะครับล้นหลามนะฮะแต่คาดการณ์กันว่าไอ้คู่นี้เนี่ยมันควรจะต้องมันกว่านี้ป่ะครับมันควรที่จะต้องสนุกกว่านี้ป่ะครับคือต้องบอกว่าอย่างแฟนบอลชาวไทยเนี่ยที่ดูอยู่นะฮะโอ้โหในช่องแชทนี่วิ่งรันเลยนะ อุ้ยคือต้องบอกว่าฟุตบอลคู่รอบรองเนี่ยมันควรจะต้องมันครับแฟนบอลนี่บ่นเอาอุบเลยบอกว่าคู่นี้นี่ง่วงนอนเลยนะฮะคือมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับคือเล่นแบบประคองนิดนึงนะฮะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับประคองบ้างไม่ประคองบ้างนะฮะแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าสีสันของฟุตบอลเนี่ยโอ้โหพอมาเป็นแบบนี้แล้วทางเวียดนามเขาก็ไม่กล้าเล่นเยอะเพราะว่าสนามหญ้าเทียมไม่ไม่ไม่เจนไม่เจนนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยสิงคโปร์เองเนี่ยก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้เหมือนกันไม่ถนัดถนีเล่นกันเหมือนชนิดที่ว่าไม่ถนัดทั้งคู่นะครับแฟนบอลบอกว่าเฮ้ยยิงได้ยิงเว้ยเล่นได้เล่นเว้ยคนดูจะหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวไทยนะที่ดูอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันก็มีจังหวะดราม่านะครับช่วงท้ายเกมครึ่งหลังเนี่ยเหงียนซวนเซินที่ยิงเข้าไปเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามีการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วครับว่ามันแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลนะครับแต่ว่ายิงอย่างสวยเลยต้องบอกนะครับ โอ้โหแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ย พูดถึงกันอย่างเยอะแหละครับว่าเอาไงแน่สุดท้ายนะครับ โอ้โหเนี่ยมันแฮนด์หรือไม่แฮนด์ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับแต่สุดท้ายแล้วผู้ตัดสินบอกว่าแฮนด์บอลล่ะครับโอ้ยนี่คราวนี้เนี่ยโวยกันแบบกระหน่ำโอ้โหสนั่นสะเทือนแผ่นดินไหวอาเซียน ต้องบอกนะฮะโค้ชคิมซังซิกก็โดนใบเหลืองไปนะครับโอ้โหดราม่าโคตรๆจังหวะนี้จังหวะนี้ดราม่าโคตรๆอ่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมในครึ่งแรกนะครับถ้าเรามาไล่เลียงรายละเอียดกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกครับว่าโอ้โหเป็นเกมที่อึดอัดมากๆนะในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็ไม่ทำกันสักอย่างนะครับโอเคแหละเนื่องจากปัญหาของสภาพสนามหรือว่าวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยแบบ smooth สักเท่าไหร่นะครับด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าโอ้โหมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไม่มีอะไรในช่วงครึ่งเวลาแรกจริงๆเลยนะครับแต่มันก็มีจังหวะผิดพลาดนะส่วนมากเท่าที่เห็นเนี่ยมันคือการประสานงานกันหรือว่ามันคือการต่อบอลกันหรือมันคือการจบสกอร์เนี่ยที่มันไม่เป็นไปตามเป้ามันไม่เป็นไปตามคาดนะฮะก็เรียกได้ว่ามีความผิดพลาดทั้งสองทีมแล้วกันแต่มันก็มีการผิดคาดเล็กๆน้อยๆนะเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลเรื่องของการ passing เนี่ยเฮ้ยกลับกลายเป็นสิงคโปร์ที่ดูดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเลขมันไม่ได้บอกซะทุกอย่างนะครับทุกท่านฮะมันที่เราเห็นเนี่ยมันคือความผิดพลาดซะเยอะครองบอลเยอะก็จริงนะครับจ่ายบอลเยอะก็จริงแต่ค่อนข้างผิดพลาดนะอ่ะดูในแต่ละจังหวะแล้วกันนะครับเผื่อหลายๆท่านเนี่ยอยากจะ recap ไปด้วยนะครับจังหวะนาทีที่สามเนี่ยกวดวัดกังครับมีโอกาสได้ยิงให้กับทีมชาติเวียดนามนะเป็นครั้งแรกเลยที่ทักทายเริ่มเกมมาเนี่ยดูทรงว่านักฟุตบอลเนี่ยจับทรงบอลยากบอลมันเด้งสูงนิดนึงนะแล้วก็ speed บอลมันเหมือนว่าเฮ้ยเด้งทีแล้วแบบยึกยึกยักยักนิดนึงนะครับมันจะมีปัญหานิดนึงแต่สุดท้ายแล้วกะจังหวะกันไม่ถูกอย่างเวลาดีดลูกฟุตบอลเงี้ยดีดไปเปี้ยงมันจะไปทางนึงแต่พอไอสนามหญ้าเทียมเนี่ยมันจะดีดเปี้ยงมันจะเบากว่าแล้วมันจะลอยๆแปลกๆสังเกตได้เลยครับคือสังเกตได้เลยว่านักเตะเวียดนามดีดผิดดีดถูก <laughs> อย่าว่าเลยนักเตะเวียดนามเลยนักเตะสิงคโปร์ก็ดีดผิดดีดถูกไอ้ปัญหาโลกแตกนี่มันแก้ไม่หายนะไอ้หญ้าเทียมเนี่ยจะเอามาเล่นทำไมนะฮะเนี่ยอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับมัน error เยอะมันห่างเยอะนะครับนักเตะเวียดนามก็งงแต่ว่าก็ทำใจฮะต้องเล่นไปนะครับอันนี้เราก็ดูไว้ก่อนนะเผื่อเราจะได้เห็นไงว่าทีมชาติไทยของเราลงสนามแล้วจะเป็นยังไงนะครับส่วนนาทีที่สิบเนี่ยนาทีที่สิบนะครับเป็นทีมชาติเวียดนามยิงเข้าไปนะมีโอกาสยิงเข้าไปเปิดเตะมุมมาปุ๊บแล้วได้วอลเล่เข้าไปแต่ว่าบอลเหมือนจะไปชุลมุนหน้ากรอบเขตโทษนะครับพอชุลมุนตรงนั้นเนี่ยอ่าแล้วยิงเข้าไป พอดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าผู้ตัดสินเขาตีธงล้ำหน้ามาแล้วคิมซังซิกก็ขอสัญญาณขอเช็ค วี เอ อาร์ แต่ว่าเอาจริงมันยืนล้ำตั้งแต่บอลออกแล้วนะครับแล้วมันมีเหมือนว่าอาจจะไป interfere ผู้รักษาประตูหรือไม่หรือมันเป็นแฮนด์บอลหรือไม่ตรงนี้นะฮะเพราะว่าภาพมันแบบไม่มี replay นะฮะมันมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย <laughs> คือเรียกได้ว่าดูทันก็ถือว่าตาดีได้ตาร้ายเสียว่างั้นเถอะไม่มี replay ไม่มีให้ดูซ้ำนะครับโอ้โหใจร้ายมาก นาทีที่ยี่สิบครับก็จะเป็นจังหวะที่เวียดนามเนี่ยได้ยิงอีกเหมือนกันแต่ว่าล้ำหน้านะแต่ ลาฟาเอลซันหรือว่าเหงียนซวนเซินตีลังกาโอ้โห เกมนี้โชว์ครับบอกว่าจะแฮตทริกแต่ที่สำคัญตอนนี้แฮตทงแฮตทริกอย่าพึ่งขอโชว์ก่อนโอ้โห ไม่เข้าแต่ชนคานอย่างจังสนั่นเลยนะครับโอ้ลูกนี้ทำได้สวยทำได้สวย แต่มันก็จะมีจังหวะที่ต้องบอกว่า Merry Christmas Jingle all the way นะฮะนาทีที่ยี่สิบสองเกือบนะแค่เกือบนะครับเกือบมอบของขวัญให้เพราะว่าแนวรับของเวียดนามเนี่ยคืนหลังมานะครับแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยโอ้โห เตะบอลเกือบไปครับเตะยังไงไม่รู้ไม่ดีครับโอ้โหบอลแป๊กๆเกือบเข้าประตูตัวเองนะฮะ เหงียนดินเตรสนะฮะ คือต้องบอกว่าออกเสียงยากมากนะเออนะครับผู้รักษาประตูเวียดนามดีกว่านะครับเตะบอลแล้วเกือบเข้าประตูตัวเองปริ้นปริ้นนะครับโชคดีครับไม่ได้ไม่ได้นะฮะ แต่จังหวะต่อเนื่องมาเขาก็ทำเสียวนะปล่อยให้ผู้เล่นสิงคโปร์เนี่ยโขกแล้วก็ต้องทุบออกมาคือไม่ชัวร์แล้วตอนนี้เริ่มตื่นๆนะครับ แต่เวียดนามเนี่ยมีโอกาสที่ควรจะต้องเป็นประตูด้วยซ้ำไปนะครับควรจะต้องเป็นประตูเนี่ยเหมือนว่าจ่ายมาทะลุช่องมาแล้วโอ้โหเหงียนซนเซิน มันมันยิงไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจังหวะมันไม่พอดีจังหวะมันไม่พอเหมาะพอเจาะนะครับมันดีดไปแล้วมันออกคนละเรื่องเลยครับไม่ตรงกรอบโอ้โห หลายครั้งนะเนี่ยผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นที่สนามหรือเปล่าหรือว่า ยังไงความคุ้นเคยอันนี้มีส่วนอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นสนามหญ้าคุณจะลากเท้ายิงนะครับหรือคุณจะดึงจังหวะยิงมันไม่ต้องรีบไงแต่ถ้าหญ้าเทียมมันต้องรีบยิงมันเลยทำให้จังหวะนี้มันผิดเพี้ยนไปตรงนี้ถ้าใครเล่นบอลจะรู้ความเร็วมีผลแน่นอนนะครับไม่ว่าชนิดกีฬาไหนๆอ่ะถ้าลูกมาช้าๆมันก็แม่นกว่าแต่ถ้าลูกไปเร็วอ่ะมันมีความผิดพลาดเยอะขึ้นแน่นอนนะครับเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในช่วงครึ่งเวลาแรกและที่สำคัญก็เป็นสิงคโปร์ครองบอลได้เยอะกว่าด้วย โอ้โหงงไปดินะฮะ passing accuracy หรือว่าจ่ายบอลแม่นยำสิงคโปร์ก็ทำดีกว่าด้วยเออนะฮะหรือว่าจะเป็นจังหวะอื่นๆเนี่ยไม่ใช่แค่นี้นะอย่าง cross สิงคโปร์ก็ทำดีกว่าสิบครั้งนะครับโอ้โหต้องยอมรับจริงๆว่านี่เป็นครึ่งแรกที่ดูแบบแปลกตา นะครับแปลกตาแล้วก็เวียดนามน่าจะพอใจกับผล เสมออยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกด้วยอันนี้คือรายละเอียดนะในช่วงครึ่งแรกสี่สิบห้านาทีแรกขณะที่ครึ่งหลังกลับมาเนี่ยนะครับมันก็ออกทรงเดิมๆซะเยอะนะครับแต่ก็มีโอกาสนะของสิงคโปร์เนี่ยได้ลุ้นมากกว่านะครับจากความผิดพลาดของเวียดนามบ้างก็ดีนะฮะคือเคลียร์กันไม่ดีครับแล้วจังหวะได้ยิงเนี่ยโอ้โหยิงดีนะ วิ่งมาแล้วแบบตามมาดิดๆเนี่ยแต่ว่าผู้รักษาประตูของเวียดนามเนี่ยกระโดดปัดเอาไว้ได้ โอ้โหอย่างนั้นเสียวเสียบเลยนะอย่างนี้นะครับคือเกมเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าโป้งเดียวอาจจะจอดได้นะครับแล้วนักเตะเวียดนามครึ่งหลังมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะแผ่วมากกว่านักเตะเอ่อสิงคโปร์ซะอีกนะครับที่มีเทคนิคนะครับกับการเล่นในสนามเนี่ยดูเหมือนว่าปรับจูนเครื่องกันมาดีขึ้นว่างั้นเถอะนะครับและก็ในช่วงท้ายนะครับเหตุการณ์ดราม่าครับนั่นคือลูกแฮนด์บอลอันเนี้ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์แล้วกันนะครับว่า มันแฮนด์หรือไม่แฮนด์ครับสุดท้ายเอาไงแน่ครับ <laughs> โอ้โหยิงอย่างสวยเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าดราม่าซ้อนดราม่านะครับ เป็นทางด้านของเวียดนามมาได้จุดโทษครับสิงคโปร์ไปพลาดเสียแฮนด์บอลปะโถ อะไรมันจะขนาดนี้นะครับทดเวลาในสิบนาทีนะครับและสุดท้ายเป็นเวียดนามครับที่สังหารเข้าไปได้ หนึ่งศูนย์ โอ้โหแบบชนิดที่ว่านาทีบาปดราม่าท้ายเกมจริงๆอ้าวแต่ช่วงท้ายเนี่ยเวียดนามมาได้ประตู สองศูนย์ อีกครับเป็นอันว่าตุงๆครับสองลูกโอ้โหแบบนี้ตายตายแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ไปเลยถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ